ตอนนี้นะคะวันก็มาอยู่ที่วัดป่าแดดคะ่ะซึ่งถ้ามาเชียงใหม่นะคะหวันก็จะมาไหว้ทา่านค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญแล้วก็ไปหาองค์พ่อพิฆเนศกันเลยะคะ่ะ Follow your heart. Doesn't matter how far, there is so much love. ะเข้าสู่ YouTube หวานเวอร์ด Channel ค่ะในวันนี้ค่ะหวานพาทุกท่านนะคะมาทัวร์สวนน่ารักน่ารักค่ะส่วนนี้นะคะชื่อว่า Little Planet นะคะก็เป็นส่วนที่น่ารักมากนะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะเอาเป็นว่าอยากดูไม้ต้นไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ Go and follow r heart Doesn't matter how far I can see i d now, it's deep in your eyes No way to d e f i what we feel inside Baby gotta go so love There to much Something's give telling me When is came you มาลายด่างค่ะทุกคนนี่สวยๆอ,อ่ะมีสีขาวเนาะสีขาวสีเขียวสีเหลืองนะคะปะปนกันไปนะคะมาลายด่างก็สวยเหมือนกันอยากได้กลับบ้านเลยค่ะอยากได้อีกแล้วหรอคะค่ะ นีน้องเป็นแมมตุ๊กตานะคะน่ารักนะเหมือนลักษณะคือเหมือนมีได้พันตัวไว้คล้ายๆมัมมี่นะคะต้นนี้นะคะกระหังนี้อยู่ที่ราคา60บาท60บาทเท่านั้นค่ะตันนี้ก็จะเป็น LB ค่ะเป็น l อต้อนเล็กๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นขนแกะนะน้องขนแกะนะคะคือต้นเด็กมากอะ่ะนี่นะคะหวานเอาให้ดูใกล้ๆนะเป็นต้นแมงขนแกะเล็กๆเลยนะคะต้นเล็กมากความน่ารักของเขานะคะขนเขาจะปุยๆนะแล้วก็ตอนนี้นะยังไม่เห็นหนามเลยตอนนี้ก็คิดว่าเพื่อนจะได้หลายต้นแล้วนะคะ <c oughs> หยิบเอาหยิบเอาเลยนะคะตอนนี้อ,อ,อกําลังเลือกอยู่นะคะกําลังเลือกอยู่นะคะลองลองช่างใจดูว่าจะเอาต้นไหนกลับบ้านออเอาไปให้หมดเลยค่ะ <c oughs> <S <s> <S ส่วนฝั่งนี้ค่ะฮาโวเทียหยดน้ำนะคะก็จะมีสีเขียวเขียวใช่ไหมสีเขียวอ๋อฝั่งนี้มีทั้งสองสีเลยนะคะนี่พอน้องเขาโตขึ้นมาสีก็จะใสขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นสวยขึ้นนะคะ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะใครชอบหยดน้ำนะคะมาติดต่อน้องมิวนะคะที่ Little p ลแพ e t ได้เลยค่ะมีน้องด่างด้วยนะคะคาร์เทเยด่าเป็นไซส์แม่พันธ์ น,นี่ก็จะเป็นน้องแอสโตไฟตั้มค่ะกระถางละ60บาทเรามาดูแมมมีลาเรียกันบ้างดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นแมมขนแมวนะ ก็จะมีหนามปะะคอนะคะคอยเกี่ยวเสื้อเราตลอดเวลาหรือว่าเกี่ยวนิ้วมือเรานะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแมมขนนกขาวคือลักษณะเหมือนเราเรากำลังขับเครื่องบินนะคะอยู่บนปุยเมฆนะคะเมฆเยอะมากขาวๆทั้งนั้นเลยฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอิชินอปซิสค่ะก็ให้ดอกง่ายๆเหมือนกันแล้วก็ เป็นดอกใหญ่เหมือนกันด้วยนะคะข้างหลังก็จะเป็นฟอร์มกอค่ะก็คือมีหลายหน่อนแล้วว่าซื้อไปกระถางเดียวนี้คือแยกได้หลายต้นเลยค่ะคุ้มคุมถัดมาค่ะดาวล้อมเดินนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะแต่ด้วยความที่สีเขาอ่ะสวยอะคะ่ะเป็นออกเป็นแนวแบบผิวมะนาวเลมอนอะ่ะก็เลยยังได้รับความนิยมอยู่นะคะตกแต่งบ้านก็สวยนะเพราะว่าจริงๆอะ พอเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆะค่ะต้นเขาจะใหญ่มากเป็นกอใหญ่มากนะคะน้องช้างค่ะก็จะเป็นช้างหนามยาวนะคะคือผิวสวยจังเลย แล้วตอนนี้นะคะหวันก็อยู่กับเจ้าของสวนแล้วเห็นไหมว่าเป็นสาวสวยที่น่ารักมากๆเลยนะคะ <c oughs> ตอต้นไม้สวยไม่พอนะเจ้าของงดงามไปอีกนะคะ <c oughs> น้องมิวนะคะเจ้าของสวนที่เป็นแพนเ็ตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นว่ามีกิจกรรมพิเศษกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้น้องมิวจะพาทําอะไรค่ะขออาหารสมหวังหนึ่งคนเพื่อนว่างพอดีเลยค่ะเพื่อนเพื่อนว่างค่ะเพื่อนว่าง ก็นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะอ่านี้ก็ะเป็นเป็นรูปแบบการจัดสวนถาดค่ะะก็อันนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจเนี้ยค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาจัดที่สวนได้ทุกวันเลยนะคะเราอันนี้ก็จะเป็นเซตในรูปแบบกระถางก็จะอยู่กระถางประมาณ6กนิ้วหกนะคะนี่ก็คือรสะดวกในในการจัดก็จะจัดง่ายนะคะแล้วก็ที่มิวเตรียมก็คือต้นไม้พวกนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะหรือว่าถ้าสมมุติว่า ลูกค้าอยากได้ต้นต้นอื่นที่พิเศษจะเตรียมมาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็ไม่ติดก็สามารถที่จะเอามาได้แต่ว่าเราสามารถไปเลือกในสวนได้เลยใช่ไหมคะได้ค่ะอันนี้แต่ว่าก็คือมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นคอร์สเรียนค่ะก็คือว่าถ้าในหนึ่งคอร์สก็คือจะเป็นต้นไม้ที่เราจัดเตรียมจัดสอบทานเลยก็แล้วกันนะคะว่าคอร์สเรียนเนี้ยนะคะค่ะอร์สเท่าไหร่คะแปดร้อยบาทค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาเป็น ตั้งแต่สี่คนขึ้นไปก็เสียเหลือหกร้อยบาทอ,อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่มิ้วจัดเตรียมไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดินก็คือเป็นดินแคค็กตัสเลยนะคะซึ่งแคค็กตัสเนี่ยเขาก็จะใช้ดินที่พิเศษที่ไม่เหมือนกับดินอื่นๆทั่วไปก็จะต้องเป็นดินเฉพาะของเขาเพราะว่าดินที่มันมีความโปรง่งค่ะต้องเป็นดินเฉพาะไม่สามารถที่จะเอาดินปลูกที่แบบว่าซื้อเป็นถุงๆมาปลูกได้อันนี้ต้กนก็จะไม่สวยเวลาที่เรา เราเราสอนเนี่ยค่ะเราก็จะสอนแทรกการเลี้ยงดูให้ค่ะประมาณนี้อันนี้จะเป็นอุป,ปรกรณ์ต่างๆในการจัดเนี่ยค่ะค่ะก็จะมีพวกช้อนตักจิ๋วๆมีปอสเซ็ตนะคะแล้วก็จะมีผูกกันค่ะ แล้วก็มีที่ตักดินเอาแล้วอ่าก้อนหินนี้ก็คือใส่ตามใจชอบแล้วก็จะสามารถเลือกโมเดลได้หนึ่งตัวอก็เลือกได้เลยว่าชอบชอบตัวไหนค่ะแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก็คือจะให้จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกต้นไม้มาก่อนเพื่อที่จะใส่ตรงนี้โดยการแบบว่าวางแผนก่อนว่าจะ เอาวางตรงไหนมุมไหนบ้างเราเลือกได้กี่ต้นคะหนึ่งกระถางกี่ต้นก็ได้เลือกได้ทั้งหมดเลยแต่อยู่ที่ว่ามันจะลงใส่กระถางพอไหมออันนี้อันนี้จะเล็กหน่อยจิ t เล n o w ทั้งหมดทั้งวันี้เลือกมาก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะคะก็รู้คนละแบบมากเลยคือความชอบมากแต่ว่าไม่เหมือนไม่มีความเหมือนกันไม่มีความเข้ากันแบบปัดไปก่อนเดี๋ยวออนเอง จัดก่อนค่ะว่าเราจะเอาไหนไว้ด้านหน้าอันไหนไว้ด้านหลังตรงไหนไว้มุมไหนก่อนที่เราจะแกะลงจริงๆอันนี้สองคนนี้ไว้หลังอันนี้เตียไว้ข้างหน้าเลเยอร์ประมาณนี้ได้เอาไหมค่ะตุกตาตุกตาค่ะมีกบด้วยนะมีกบแบบเคโร่อะนะ สองตัวนี้เอาอันไหนดีกว่าอ่ะตัวนี้มีหมวกอ่ะมวยมีหมวกนะคิดเหมือนกันอ่าตุ๊กตาล้านหนึ่งได้หินแล้วได้ต้นไม้แล้วค่ะใส่ถุงมือค่ะแล้วให้ใส่ให้ประคองให้ได้ค่เอาอีกไหมคะฝั่งฝั่งโน้นค่ะเพื่อน day, your boy one who arms, Me The me friend together stay in show เราทาไม้สวยเราอายเด็กมากเลยเอาจริงเราเป็นนักเรียนเริ่มเขินแล้วนักเรียนต้องค่อยๆเรียนรู้ออกมาจะเป็นไงก็ไม่รู้อะเพื่อนค่ะไม่รูไม่คิดจะดึงบ้างไงเหรอเอาเดี๋ยวรักใส่ทั้งหมดเลยครับเมื่อกี้ไปตรงไหนแล้วนะอย่าลืมก้อนหินนะแต่ว่าก้อนหินทำไมเราไม่ใส่อะคะเดี๋ยวเราเอาวางแต่วางไว้ตรงนี้ลืมหินเอาวางด้านนี้ก็ได้ค่ะ ลิมไปเลยเหรอนีนี่บาลานมากเลยนะเรียนสมมาตรยังไงเนี่ยไม่เป็นไรคือแล้วตาไม่มีอะไรถูกผิดอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้เขียวสวยเองไม่เป็นไรค่ะได้ตอนนี้ได้ยูเพแค่เอาวางไว้เฉยๆชีพิงไว้งไว้กำลังรู้ว่าลงยังไงจะสวยตอนนี้คือดูว่ามันไม่มีบาลานเลยอะสุดท้ายคุณครูมิวจะต้องมาจัดการเองคุณครูมิวบอกว่าไม่น่ารอด กิเด็กสุดที่มาเรียนอะค่ะสี่ขวบค่ะสี่ขวบเก่งกว่านี้ไหมคะเดี๋ยวเพื่อนเอาตรงนี้เอาเดี๋ยวเอาดินเข้าตรงนี้มันไม่มีดินแล้วเพื่อนก็พยายามเกลี่ยนั่นแหละเอาออกมาจะจะไปเอาดินฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ยี่ได้ไหมคะ ความหน้านอคุณตรงไหนอ่ะ <c oughs> ตัวไม่ค่อย,ยใหญ่ไงนอกจากแบบเรียนพยาบาลมาแล้วด้วยนะคะยังเรียนศิลปะมาด้วยนะคะเราจะเอาตัวของเซดุมตัว,น,ตวน้อยๆนะคะปักเล็กๆให้มันมีดีเทล เกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอดเนาะเวลาที่สมมติว่าแบบพวกนี้มันติดแล้วลากมันเดินหีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะแบบขยับขยายเข้าเข้าที่เหมือนเวลาล่นเขาชูใช่ใช่ค่ะบางทีพอตอนที่เราทําตอนเนี้ยมันอาจจะทําให้แบบเอ๊ะขนมันไม่ฟูหรือแบบมันล้มลงไปอย่างเงี้ยแต่พอแบบพวกเนี้ยสมมติเดี๋ยวถ้ามันฟื้นตัวเงี้ยค่ะมันก็จะตั้งขึ้น ตามธรรมชาติของเขาแล้วการดูแลรักษาวิธีการเลี้ยงก็คือเป็นการเลี้ยงแขกตัดทั่วไปเลยก็คือต้องอยู่ที่ที่มีแสงแดดนะคะแล้วก็รดน้ําอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเวลารดก็คือต้องรดจนชุ่มไหลออกก้นกระถางวิธีการรดน้ําอาจจะใช้เป็นขวดน้ําเล็กๆ ก็ได้ค่ะค่อยๆหยอดลงไปพวกนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นของขวัญได้เอาไปจัดแต่งร้านได้อะไรแบบนี้อันเนี้ยไม่ใช่แค่ว่ามีมีเป็นกระถางแบบนี้นะคะคุณมิวข้างหลังเนี่ยมีเป็นขวดโหลด้วยใช่เป็นขวดแก้วใช่ค่ะแต่มันจะค่อนข้างที่จะจัดยากนิดนึงค่ะแล้วก็วิธีการดูแลก็ค่อนข้างยากเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องการที่แบบระบายน้ําค่ะเวลาที่ลดน้ําแบบอยู่ในขวดโหลอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบบ ลดให้ดูปริมาณของน้ำด้วยไม่งั้นถึงลากมันจะเน่าค่ะอันนั้นต้องเจาะกระถางไมคะหรือไม่ต้องมันเจาะไม่ได้ค่ะถ้าเป็นจาะไม่ได้เลยใช่ถ้าเป็นหลูแก้วเจาะไม่ได้ค่ะ่ะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะคือผลงานของหวานแล้วก็จ๋านะคะแล้วก็เสีบสมุนโดยครูมิวนะคะน่ารักนะคะมีมีต้นหยดน้ำนะคะหยดน้ำเนาะแล้วก็มียิมโนดางนะคะขึ้นสมองมีแมมขนแก่นะคะ นิ้วทองอ่ะแล้วก็มีน้องเม่นแข่นะคะแล้วก็ตกแต่งรอบๆนะคะเป็นเป็นตน้นอะไรนะเซดุงเซดุงนะคะให้น้องนิ้วฝากส่วนของตัวเองก่อนแล้วก็ช่องทางการติดต่อ,อ,อค่ะค่ะก็ฝากสวนแคตัดนะคะลิตเติ้ลแพนเน็ตะคะคตัดเชียงใหม่อยู่ที่ Sun ะะสันทรายนะคะ<า><า>ก็เปิดทุกวันเลยค่ะแล้วก็เปิดแปดโมงเช้านะคะ<า>ถึง5ามงเย็นค่ะแล้วก็สามารถติดตามกันได้ทาง Facebook ก็คือ l i t เ l e p ลแพนดแขกทีเชียงใหม่ค่ะใช่ต่ออันนี้คือให้พวกพี่เลยเหรอได้โอ๊ยหรอไม่ด้คิดเงินเลยเหรอเดี๋ยวขอบคุณน้องมิ้วไปก่อนนะค่ะค่ะ